สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่เรามาที่ไร่ Khanchai Farm นะครับ ขันชัยวัลเล่ วันนี้ดอกกาแฟบานนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งลำต้น จากการที่เรา เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ ปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยมูลไก่นะครับ ซึ่งผมได้เลี้ยงไก่ไข่ไว้ พอมีมูลก็ เอามาใส่ปีละหนึ่งครั้งนะครับ นี่เป็นผึ้งเป็นแมลงนะครับ ของเราเป็นปลอดสารพิษ ไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ อันนี้ ผมได้ทำคลิปข้อดีของการ ไว้ลำต้นเดียวนะครับ มันจะทำให้ ข้อตาที แล้วก็มี กิ่งแขนงออกมานะครับ ทำให้ดูดูแลต้นดูแล เรื่องอ่า เขาเรียกว่าแขนงที่ ออกมากับลำต้นจะเป็นแขนงแนวตั้งนะครับ เราจะ ดูแลง่ายนะครับ ผมจะมาให้ดูเรื่อง การรดน้ำ คือผมทดลองนะครับ ว่าให้น้ำ กับไม่ให้น้ำเนี่ย ข้อแตกต่างจะเป็นยังไงนะครับ การให้น้ำเนี่ย กาแฟจะ ออกดอกนะครับ หลังการตัดแต่งกิ่งแล้วเราให้น้ำเนี่ย กาแฟจะออกดอก ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วผมมา ให้น้ำนะครับ ดู ดูสองเลนนี้นะครับ ฝั่งนี้ ไปทางนี้ ได้มีการให้น้ำแล้วนะครับ จะติดดอกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ ดอกยังไม่มีนะครับ ยังไม่บานนะครับ เนี่ย ดูดูสองเลนนี้เลยนะครับ เลนนี้กับเลนนี้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างครับ ผมว่าจำเป็นนะครับ ให้น้ำ บางคนบอกว่ากาแฟช่วงออกดอก ไม่ควรให้น้ำ เพราะว่ากาแฟจะไม่ติดดอกนะครับ แต่อันนี้คือ ข้อแตกต่างเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งแล้วเหมือนกันครับ ให้ปุ๋ยแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้ให้น้ำครับ คือภาคเหนือเนี่ย แถวบ้านผมนะครับ แถวตำบลอำเภอของผมเนี่ยคือ หลังจาก ฝน ชุดสุดท้ายนะครับ ตก ประมาณเดือน กันยาปลายเดือนกันยาต้นตุลาครับ หลังจากนั้นก็ไม่ตกอีกเลยครับ ซึ่งผมก็มาให้น้ำอยู่เป็นช่วงๆนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งหรือสองเดือนครั้ง นี่คือสระที่ผมขุดไว้เพื่อกักเก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ ทำการเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้น้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับ การให้น้ำผมก็สูบ น้ำจาก สระตรงนี้ด้วย โซลาร์เซลล์นะครับกับ submerse ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะ ดูย้อนหลังได้นะครับ คลิปผมทำไว้ ไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงนะครับ ตรงไร่ของผม ต้องอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ ในการนำน้ำขึ้น ภูเขานะครับ พื้นที่การเกษตรของผมก็มี มีหลายหลายที่นะครับ บางแปลงก็อยู่เป็นที่ราบ บางแปลงก็เป็นที่ภูเขา สองที่ครับที่เป็นที่ภูเขาเป็นที่เนิน สูงแบบนี้ก็จะใช้เป็น submerse ครับ ส่วน ที่ที่เป็นที่ราบผมก็ใช้เป็นปั๊มชักกับปั๊มไดโว่นะไดโว่ก็จะให้น้ำได้เยอะหน่อยครับ ซึ่งจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ชุดเดียวกันนะครับ เปลี่ยนเฉพาะปั๊ม ถ้ากลิ่นเข้าไปในคลิปได้ทุกคนก็คงจะได้กลิ่นครับ หอมมากเลยครับดอกกาแฟ เห็นบางคลิปเขาทำเป็นชานะครับ ชาดอกกาแฟ เดี๋ยวผมจะลองเก็บดูสักชุดหนึ่งครับ ลองไปทำเป็นชาดู ซึ่งกาแฟของผมก็ทำเป็นกาแฟสดเลยครับ ไว้ทานเอง ชงกินดื่มเองครับ ตรงนี้น่าจะเก็บได้แล้ว เพราะว่าเกสรดำนะครับ ข้างในมันดำแล้ว น่าจะเกิดการผสมแล้ว เราจะเก็บดอกแบบนี้นะครับ ไปทำชานะครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้นานกว่านี้ก็จะเป็น เป็นแบบนี้ครับ ก็คือลา ลาเข้าแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ ดอกดำๆคือ คือดอกเขาติดแล้วนะครับ แบบนี้ เป็นดอกชุดแรก นี่ครับ นี่ผลกาแฟนะครับ ที่เป็นจุดไข่ปลา นี่คือติด ติดเป็นผลกาแฟแล้ว กล้องไม่โฟกัส โฟกัสกล้อง อ่ะ นี่ครับนี่คือผลของผลกาแฟนะครับ ที่เกิดการผสมแล้ว ในดอกยังยังตูมอยู่ครับ นี่คือผลชุดของปีก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาไล่เก็บ เก็บไปตาก กาแฟคือมันดอก ดอกไม่พร้อมกันนะครับเนี่ย ช่อเดียวกันยังมีสามสีเลยนะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว คลิปนี้ก็จะมาให้ดูเรื่องความแตกต่างของการให้น้ำกับไม่ให้น้ำครับ การให้น้ำนี้ดอกกาแฟจะบานเร็วนะครับ คือเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งผมก็จะมาให้อีกนะครับ เพื่อบำรุงผล ถ้าฝนยังไม่ตกนะ ถ้าฝนตกก็หยุดให้แล้วนะ ฝากติดตามคลิปติดตามช่องกันต่อไปนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามคลิปดีๆของ Khanchai Farm ของเรา ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ